สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมในช่องนี้ วันนี้เรามาขายเมาส์ใส่เหรียญกันครับ กับครีมบีบตาไก่ สั่งซื้อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็รวบรวมภาพมาให้ เดี๋ยวผมจะให้เวลาสามวิกดหยุดอ่านเองนะครับหนึ่ง สอง สาม กดหยุดอ่านเองแคปหน้าจอได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับหนึ่งวิสองวิสามวิ กดหยุดอ่านเองแคปหน้าจอได้เลยนะครับ มาตรงนี้ต่อครับดูภาพหนึ่งวิสองวิสามวิ กดหยุดแคปหน้าจอได้เลยหนึ่งวิสองวิสามวิ กดหยุดแล้วแคปหน้าจอได้เลยนะครับ เมาส์ใส่เหรียญหกสิบบาท โอเคครับทุกท่านสามารถกดติดตามที่ ช่องนี้ได้เลยนะครับเราจะรวบรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งอะไรต่างๆให้ทุกท่านได้ชมกันในช่องนี้นะครับเครื่องชั่งน้ำหนักเหรียญพดด้วงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับทุกท่านขอบคุณครับกดติดตามที่ช่องนี้ได้เลยนะครับเมื่อกดเข้าไปที่ช่องมันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอกดคำว่าวิดีโอแล้วก็ลูดดูได้เลยสองร้อยคลิปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ